สวัสดีค่ะ เรามา นาน้องเกลลี่นะคะ น้องมิเกล เราจะมาทำกับข้าว คลิปเรียวๆ อะไรนะคลิปเรียวๆอะไรอะ คลิปเรียวๆสไตล์เซียนหลังนะคะ
นี่นะคะเขามาแล้วนะ
นี่คือไก่ที่เราสับแล้วเราไปล้างนะคะทุกคน อันนี้คือเครื่องปรุงของเราแล้วเรา
วันนี้นะคะ เราจะทำอะไรเอ่ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
ส้มตำค่ะ
เอาเฉลยเร็วจัง ส้มตำเร็วเลยไหมคะ
เราจะเริ่มกันเลยไหมคะ เริ่มภายใน3 2 1
โอ้ยไม่ได้เป่า มาค่ะผู้ขาสาระความรู้วันนี้
เฮ้ยทำเมนูอะไรคะไอ้กระหนก
ไม่รู้ครับ
เอา
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่ใช่กลุ่มผมครับ
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่กลุ่มไม่ใช่เรากลุ่มเรา
<laughs> จะซาเมียหรอกไทยคือเก่า
ไทยแม่งหมดเลย
อุ้ยอย่าพูดแม่งสิ
กินด้วยกันหน่อยขอโทษค่ะ
อันนี้คือผู้ช่วยนะคะ จากกลุ่มอื่นค่ะ
ภาษาอีสานมันละคำ
อะไรห้ามถ่ายมาถ่ายกลับนะคะโนค่ะ
ถ่ายมาถ่ายกลับนะคะถ่ายมาถ่ายกลับ
ภาษาอีสานวันละคำนะคะ เมื่อกี้เกวลินพูดว่าซิดเบ็ดค่ะแปลว่าตกปลานะคะ
ไหนอ่ะ
โอเคค่ะ
ตำมาบักพริกกันนะคะ แล้วกำลังเตรียมเครื่องปรุงของไก่กันค่ะ
ตัดเลยค่ะ
ชมหน้าคนตำค่ะ
ทำอย่างนี้เลยใช่ไหม เอาใส่เลยใช่ไหม
แสบบ่แสบก็อยู่ที่กูแล้วเราซื้อ
นี่ก็จังหั่นนะคะ
ว้าวเฮ้ยเยอะใช่ไหมเกล
ยิ้มระวังนะเดี๋ยวเราเอาไปล้างก่อนได้เนาะ
สับก่อนค่อยล้างไม่ได้เหรอ
สับก่อนค่อยล้างก็ได้
สับจังไดล่ะ
ไม่รู้ จะสาบตอนน้อยตอนใหญ่ แค่ตอนหน่อย ตอนใหม่เมื่อวานตอนแรก
นะคะว้าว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 อุ้ยกระเด็นเลย
พ่อกูว่า ที่พ่อคนมีกรีดยางเราหัวเป็นหยังพ่อบ่ยานเมียตัวว่าซั่น พ่อยานเห็นคนมีดมาเขาพ่อยานเมียติ
ถ่ายแค่ถ่าย เอามานี่ค่ะ
เกี่ยวกันอยู่ที่แบบ
นี่นะคะ เรากำลังทำการสับไก่นะคะทุกคน ก็คือเราไปซื้อไก่มาคนเยอะมาก อีเหรอ
แต่แม่กูบอกว่าคันไปอยู่นำเมียแม่บ่แบ่งให้เด้ติ
ค่ะสับไปเลยค่ะ
กูเลยว่าบ่แบ่งให้จังไดลูกเจ้านี่
ไหนกูจะ ฝากมาแล้วก็อีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ
เหมือนเราทำแบบ
ก็สับสิมะละกอ
เหมือนเราทำอาหารอย่างมึงแล้วก็แบบ
สับไก่
ติวค่ะตอนนี้ทุกคนกำลังทำอะไรกันทำไมดูวุ่นวายจังเลย
เตรียมเครื่องปรุงค่ะ
ใช่ไม่เอาสายมาอีกนะคะ
นี่ค่ะ
อะไรเหรอ มันเป็นยัง
อยากฟานกิ๊บขอฟานนิดนึง
แต่มะละกอเหรอ
เดี๋ยวฟานเปียกให้ ทำการ เรา เราย้ายแผนกจากการตำบักตำคกเรามาการบักหุงกันนะคะ
นี่นะคะ มาค่ะมะละกอนะคะ
ไอ้เหี้ย
นี่นะคะ มีกิฟนะคะกำลังสับไก่อย่างอร่อยอร่อยเออไม่ใช่ค่ะ วันนี้คุณทำอะไรหรือยังอะคะ
โอ้
ทำแล้วค่ะ พอดีเป็นแม่ครัวเครื่องปรุง
โอเคไม่หัวคุณจะทำใช่ไหมคะเนี่ย
คืนมันนอนนี่ป่ะเนี่ย มาค่ะภาษาอีสานวันละคำวันนี้นะคะ
เสนอคำว่า
บักหุง บักหุงนะคะ ภาษากลางแปลว่า
มะละกอ
มะ ละกอ
ภาษาเหนือล่ะคะ
ภาษาเหนือแปลว่า
English เหรอคะ พพายาปะคะ
อังกฤษ แบบเพอ ปะนะคะ
กูสับให้เป็นแล้วกูสับได้สับตั้งนานนี่เหี้ยแม่งบอกกูสับไม่เป็น
ตอนนี้เพื่อนก็สั
ขอโทษขอโทษ
บแล้วนะคะ
มันก็อันนี้ไงมึงนั่งแค่โทษ
ว้าว เส้นแบบ original เลยนะคะเส้น original อันนี้ก็กำลัง ตำ
ตำแล้วตำอีก
ยำนะคะตำแล้วตำอีกนะคะ ตอนนี้กำลังดังไฟค่ะ
ผมไม่เป็นของมึงเลย
งานชายเพ
ไม่ใช่ใต้รังไฟค่ะ
ชายกำลังดังไฟนะคะ
แล้วก็มีข้างหน้าเด่น
นี่นะคะกำลังดังไฟ
ก่อไฟครับก่อไฟก่อไฟ
เออก็ก่อไฟค่ะ ก่อไฟนะคะ
ไม่ได้กินแต่เช้าเหมือนกัน อะไรไม่กินข้าว
ไฟยังไงยังว่าดังไฟ
เริ่มแบบแล้วเนาะ
ในนางหนอก เดี๋ยวกูก็บาป
ไฟนะคะ นี่ค่ะ มันดังติดแล้ว
แล้วถ้าก่อไฟภาษาอีสานแปลว่าอะไรคะ
ก็คือดังไฟค่ะ อันนี้เพื่อนกำลังเตรียมเครื่องปรุงกำลังสับไก่กันค่ะ นี่คือโฉมหน้าคนที่สับไก่ค่ะ
นี่นะคะ แต่เขา
เดี๋ยวดีตัวขาด
นี่นะคะเราจะไปล้างไก่นะคะ ทุกคนเย้
เอ๊ะถ้ามันไม่พอล่ะ
อะไรไม่พอ
ถ้าไก่ไม่พอล่ะ
อีกบริษัท
เดี๋ยวปิ้งก็ได้นะ เอออร่อยนะคะทุก
ไก่ไก่
เออล้างพอแล้วแหละ
มันจะสะอาดก็คือห้องอมีนไอ้ยังห้องเนี่ย สกปรกนะคะ
อุ๊ยอะไรอ่ะไก่น้อยไม่อยากกุยค้างปะติ
ไก่เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาไปให้เพื่อนใส่เครื่องปรุงค่ะ
ต่อไปล้าง เป็นมะละกอ
ไปค่ะ
ล้างนะคะ
แต่ตามมินจิไปดีกว่านะคะ
ล่างคืออยู่บ้านบักเกินเลย เรือล่างบ่
นี่ค่ะ ลงหม้อแล้วนะคะ เครื่องไม่พอใช่ไหมคะทุกคน อาจจะต้องได้ไปซื้อเครื่องอีกนะคะ นี่ นี่
อ๋อเอาแนวตั้งหลังไหม
นี่มาเอาถั่วออกมาพอเอาถั่วมาแล้วค่ะอันนี้เก็บเข้าไป
นี่นะคะเราก็จะใส่อันนี้ลงไปค่ะ ดูวิธีการใส่นะคะ
ใช่
นี่นะคะ
โซโซโซ
โต๊ะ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 
อุ้ยมันจะผมร่วงนะคะทุกคน
นี่ค่ะ
ขอชิมหน่อยก็เลย
โฉมหน้าผู้ตำส้มตำให้เรากินนะคะน้องจีโน่โซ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 ลงไปเลยค่ะ
โซคืออะไรคะโซอ่ะ
โต๊ะเท่านั้นนะคะ
นี่ค่ะ
เราจะใส่หอมใหญ่ไปด้วยเลยค่ะ
ไม่ใส่ค่ะ ใส่ทำไมคะ
แล้วน้ำตาลเลยนะคะ
เรื่องของหอม
หอมใหญ่แล้วหนึ่ง
นี่ค่ะเรากำลังจะใส่น้ำตาลลงไปนะ
มีถ้วยก็ได้ใส่ถ้วยก็ได้
อู้
โอ้ยน้ำตาลโละค่ะ
น้ำตาลโล ไม่เป็นไรอร่อยค่ะอร่อย
น้ำตาลโละค่ะอยู่ที่ฝีมือคนปรุงนะคะณขณะนี้
บ่แซ่บก็มาลงที่คนนี้เลย
นี่มันโดน
โต๊ะโต๊ะเลยค่ะโต๊ะโต๊ะอุ้ยแต่
นี่ค่ะดูค่ะ
โอ้โห
โต๊ะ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 นะคะ เดี๋ยวก่อน
ระวังปุ๋ยเข้าอ่ะมะละกอเรา
ขอช้อนนะคะคนน้องเมื่อกี้
ที่เป็นของกูใช่ไหมน้ำ
อันนี้
เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่ตำเสร็จนะคะ
ไม่ค่ะตอนเลยค่ะยังไม่เสร็จไม่ต้องคัดค่ะนี่เลยค่ะเดี๋ยวเดียวไปเลยค่ะ
เป็นกิจตอนที่บ้านเราดูกันตอนที่ทำเสร็จนะคะ
ไม่โนค่ะ
เกียวดูรูปเกียว
airtime ก็ต้องเยอะที่สุดในคลิป
คุณรู้ไหมพ่อแม่มันก็คือคนที่อยู่บ้านเขาสอง
ใช่ไหมชอบ
หมาที่อยู่บ้านเขาสองคนนะ
มันเป็นทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะมันชอบเข้าไปไง
อืม สีมันก็
นี่นะคะ เราก็ใส่
เกียว
อ๋อ original
กินน้ำเดียวละ
ปลาร้าแม่เหรียญนะคะ
โอ
one
มัน้ ทูก็พอมั้งคะ
two three ค่ะ
จะใส่ปูดองเลย
ระดับแม่ต้อง three
เราใส่ไปสามช้อนนะคะ3 ช้อนโต๊ะ ใส่เยอะๆเลยเพราะว่า เอา
โอ้มะนาวล่ะ
ใส่มะกอกมะกอก
ไม่มีมะนาว
เอาประกอบแผ่น
ไม่
โมไม่
มีมะนาวนะคะ
มะกอกมีร้านเนื้อดีดี
ไม่ต้องแบบนี้เราค่อยอร่อย เอามาคอยอันเนี้ย
เอามะนาว ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง
เราคือเราไม่มีมะนาวนะคะ
ใส่สักสองหน่วย
ไปซ้ำ
ใส่เบิร์ดเลย
นี่ค่ะเรากำลังใส่มะกอก
นี่นะคะ
ใส่เลยเดี๋ยวพ่อเอาเดี๋ยวพ่อแล้วบอก
อุ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้
มันเป็นยางอ่ะ
อุ้ยขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ
ยาเอาจมนะ พ่อมา
นี่นะโอ้นี่ค่ะมันค่อยอร่อยนะคะ ใส่สัก2 หน่วยนะคะทุกคน
โอ้ยเอียงเอียงอะไรเอียงเอียงเอียง
นี่ค่ะ หน้าตาคนปรุง
ไม่เป็นไรแม่กูแล้ว
อันนี้ใส่มะเขือเทศกันนะคะ
มันดีต่อผิวนะคะ
มันมะเขือเทศมันดีต่อผิวนะคะมันมีประโยชน์ค่ะ
นี่ค่ะจะชิมให้ดูค่ะ
มี7 คนกินคนเดียวนะคะ
นี่ค่ะ
พี่มีกี่จุด
ชิมนะคะ นี่นะคะคลิปนี้จะเผยแพร่ภายในวันจันทร์นะคะ
ดูแล้วดูโค้งนิดเดียวอ่ะ
ตายคนนะ
อุ้ยเผยแพร่ภายในวันอังคารนะคะ
ทำไมคะ
เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่น่าว่างตัดค่ะ พรุ่งนี้ไปหาแฟนที่อุดร
แฟนชื่ออะไรคะ
แฟนชื่อแพนด้า
ชื่อหมา
มาสนใจกู airtime หลัก
เอออันนี้ใส่ เอาอันนี้ใส่ไก่ไหมอันนี้ใส่ไก่ทำเป็นสองจานแล้วก็เอาจานใส่อันนี้ล้างหรือยังอ่ะอันนี้
ไหนชิมชิมชิม
อันนี้ขยะใช่ไหม อ๋อเก็บสลีปไปนะทุกคนสลีปอ่ะ
อุ๊ยอร่อยมาก
ไหน
ชิม
อีโอ้ไม่ใช่
โอ้ไม่ได้เป่า
ของเราแบบนี้ไม่ดีเลย
อร่อยมากเลยค่ะ เหมือนมิชลินออลสตาร์ทำเลยนะคะ คนคนนี้ นี่ค่ะ เรากำลังจะยั่วยั่วกันแล้วนะคะ หน้าตาของคนที่ยั่วยั่วตำบักหุ่งเราวันนี้นะคะ
ถ้าเป็นเชฟ
เขาคือเชฟออลสตาร์นะคะ
น่าอร่อยมาก
เลยปะ
เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนเพื่อนทำเสร็จกันนะคะ
นี่ นี่ นี่นะคะ น่ากินไหมนี่ พวกเรานะคะ ทุกคนทำเองหมดเลยนะคะ เนี่ย คนนี้ทำนะคะ ส้มตำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอขอบคุณครับผม
เตอเตอเตอ
ไม่บอกอยู่ผู้เดียว
ดังดอกสะแบงเคยบานอยู่กลางท้องนา ปีนี้ต้องมาเป็นดอกสะแบงอยู่กลางเมืองใหญ่ ดอกสะแบงพลัดพรากจากถิ่นฐาน มาเป็นสะแบงงามกลางป่าซีเมนต์เมืองไกล ย้อนความจนบังคับเลยได้จำต้องจากจร